สวัสดีครับ พบกับเราดียูช็อปนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ อ่า Peugeot นะครับ สามศูนย์ศูนย์แปด เข้ามาติดตั้งบันไดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสเลยนะครับ ความสวยครับ ยึดทั้งหมด สามจุดนะครับ แข็งแรง แข็งแรงสวยงามนะครับ ขอบยางเก็บเรียบร้อย ครับ เรียบหรูเลยนะครับ เข้าโครเมียมตัวรถยนต์เลยครับ นี่นะครับ อ่านะครับ นี่ของมาใหม่ๆเลยนะครับนำเสนอเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านดียูช็อปครับผม สั่งแล้วเข้ามาติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้ แข็งแรงมากสแตนเลสสวยงามครับ สวยมาก สวยมาก อ่า คลิปนี้ก็ นำเสนอเท่านี้นะครับผม ยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะมีคลิป ต่อๆไปนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ